นกหลายชนิดที่เราพบเห็นพวกเขาบินไปมานั้น นอกจากความงามทางศิลปะที่สายตาเรามองเห็นแล้ว นกมีคุณค่ามากต่อระบบนิเวศ พวกเขาช่วยรักษาความสมดุลให้กับระบบนิเวศ แต่นับวันประชากรของนกหลายชนิดได้รับผลกระทบและสูญพันธุ์ไปแล้วจากโลกนี้ ส่วนที่เหลืออยู่ก็ต้องปรับตัวครั้งแล้วครั้งเล่า เนื่องจากธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงและถูกทำลายอันเกิดจากน้ำมือของมนุษย์แทบทั้งสิ้น
นกเด้าดินทุ่งเล็ก เจ้านกเด้าดินทุ่งเล็กเป็นนกตัวเล็กสีน้ำตาล ที่หากินอยู่ตามพื้นดินสนามหญ้า ซึ่งแรกๆผมเองจะรู้สึกสับสน ระหว่างนกเด้าดินทุ่งเล็กกับนกจาบฝนปีกแดง เพราะลักษณะรูปร่างสีสันมีคิ้วสีขาวเหมือนกัน แล้วก็ลักษณะนิสัยการหากินก็คล้ายๆกันนั่นเอง แต่เมื่อสังเกตดูบ่อยๆ เปรียบเทียบนกทั้งสองชนิดนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็จะรู้จุดสังเกตทั้งลักษณะลำตัว การเดิน การบินต่างๆ ซึ่งจะสามารถให้เราจำแนกนกทั้งสองชนิดนี้ได้อย่างง่ายดาย นกเด้าดินทุ่งเล็กมีแถบคาดตาเล็กๆสีดำ ลำตัวด้านบนสีน้ำตาล มีลายขีดขนาดใหญ่ สีดำ ลำตัวด้านล่างสีเนื้อ คอหอยและท้องสีขาว สีข้างไม่มีลายขีด ขนหางคู่ที่สองจากด้านนอกมีแผงขนด้านนอกสีขาว แผงขนด้านในมีลายขีดยาวสีขาว โดยเฉพาะบริเวณใกล้กับก้านขน นกเด้าดินทุ่งเล็กจะคล้ายกับนกเด้าดินทุ่งใหญ่ แต่นกเด้าดินทุ่งใหญ่จะตัวใหญ่กว่า แล้วก็มีลักษณะอวบอ้วนป้อมกว่า ซึ่งนกเด้าดินทุ่งเล็กนั้นจะมีรูปร่างที่เพรียวบาง พฤติกรรมมักอยู่เป็นคู่ หรือเป็นฝูงเล็กๆ เดินวิ่งไล่จิกกินแมลงแล้วก็ตัวหนอนตามพื้นดิน สลับกับการหยุดยืนนิ่งเป็นระยะระยะ ที่มาของชื่อมันคือมันมีพฤติกรรมการกระดกหางขึ้นลงเป็นจังหวะจังหวะ ชาวบ้านก็เลยเรียกมันว่านกกระเด้าดิน เวลามันบินมันก็จะบินเป็นรูปคลื่น มันมักออกหากินตามทุ่งหญ้า ซึ่งปัจจุบันยังไม่เคยพบเห็นว่ามันเข้าไปอยู่ในป่า หรือสถานที่อื่นๆที่ไม่ใช่สนามหญ้า การจับคู่สร้างรังวางไข่ในช่วงปลายฤดูร้อนต่อฤดูฝน รังของมันจะเป็นรูปทรงกลม อยู่ตามกอหญ้า มีไข่ราวๆ2 ถึง 4 ฟองต่อรัง การฟักไข่ พ่อกับแม่นกจะช่วยกันฟักไข่ ซึ่งใช้เวลาฟักประมาณ 12 วัน แล้วก็ต้องเลี้ยงดูลูกนกต่อไปอีกประมาณ 2 สัปดาห์ จึงจะทิ้งรังไปในประเทศไทยของเรานั้นนกเด้าดินทุ่งเล็กมีสถานภาพเป็นนกประจำถิ่น พบได้บ่อยทุกภาคของประเทศ นกทุกชนิดล้วนมีประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนระบบนิเวศ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมโปรดช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอให้ทุกท่านมีความสุขปราศจากทุกโศกโรคภัย เจริญด้วยศีลสติสมาธิปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ